หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็ มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ เป็นเกม 15 นาทีนะครับ ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาครับ ไปครับ จังหวะนี้ก็ ขึ้นโคนไปเลยครับ ก็ ไปครับ ก็เล่นกันแบบแปลกๆนะครับ เดินเรือเป็นเรือมเหสวนนะครับ มเหสวนก็มเหสวนครับกินเข้าไปครับ นะครับ มเหสวนก็มเหสวนนะครับ จังหวะนี้ก็ ทิ่มใส่ไปเลยครับ ทิ่มสูงนะครับ ทิ่มสูงจังหวะนี้ก็เบี้ยไปครับ โคนมาแล้วนะครับ ก็ ไปครับม้าครับ ม้ามานะครับ ม้ามาตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ ระเบิดขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวโคนขึ้นไปเล่นนะฮะ เม็ดมาแล้วนะครับ เม็ดมาตำแหน่งนี้ก็ คนขึ้นไปครับ เม็ดมาแล้วครับ เม็ดมาตำแหน่งนี้ก็ เปิดเบี้ยไปเลยนะ คนไปครับ เห็นได้ว่าม้าสีขาวนะครับยังไม่สามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ1ตัวนะครับ ก็น่าจะปรับนะครับ ปรับเม็ดมาครับ เอาม้าขึ้นไปเล่นนะฮะ เรือมาแล้วครับ ม้าไปครับ ม้าเดินไม่ได้ครับก็เลยทำให้อันแน่ มาแบบนี้นะครับ เรือมเหสวนนะครับ2ลำเลยนะครับ โหร้ายกาจมากนะครับท่านนี้นะ ใส่โคนขึ้นมาแล้วนะครับ โคนขึ้นมาก็ ไปครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ ม้าขึ้นมานะครับหุบเรือครับ ได้แท่นโคนครับ แต่ว่า เบี้ยดำก็จ่อหงายนะครับ และเม็ดสีดำก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โคนมานะครับ โคนมาก็ ไปครับขุนครับ โคนต่อนะครับ โคนต่อตำแหน่งนี้ก็ กินนะครับ กินไปครับ ก็ตำแหน่งนี้ก็ใช้ม้าไปนะครับ ไม่ใช่ขุนนะครับ ใช้ม้าเลยครับ พูดง่ายๆไปจับกินเบี้ยนะครับ ใช้ม้าขึ้นไปผูกนะครับ ตำแหน่งนี้ ทิ่มไล่ม้าได้ไหมครับ ทิ่มไล่ม้าขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งหมากน่าจะได้เปรียบนะครับ ครับ ทิ่มไล่ม้าขึ้นไปนะครับ ไปครับ ให้ม้าเสียตำแหน่งครับ ม้าอาจจะมาต่อก็ได้นะครับ กินนะครับถ้ากินจังหวะนี้ดีนะครับ ไปครับ ม้าถอยมานะครับม้าถอยมาเราก็ มีตำแหน่งเอาโคนขึ้นไปนะครับ โคนขึ้นไป นะครับ เขาม้ามาจับหรือเปล่าครับ ม้ามาจับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอาโคนขึ้นไปเอาม้ามาจับ เดินเบี้ยขึ้นไปผูก ขนเข้าไปครับ อย่าเสียเวลานะครับ เอาเรือกลับนะครับไม่เอามาจับโคนนะครับ เอาเรือกลับนี่ก็ จะกดขุนก่อนครับ กดขุนไปหนึ่งทีนะครับ เดินม้ามาจับเบี้ยตำแหน่งนี้ก็ กินสองแล้วครับ กินสองให้กินนะฮะ ไปครับ แทงตัวนี้ขึ้นไป ไม่ดีนะครับ ก็ทิ่มไล่ม้าก็กินสองแล้วครับ กินเข้าไปก่อนครับ เอาเบี้ยกินนะครับเอาเบี้ยกินก็ กินสอง เม็ดเขาทำงานดีมากครับ เขากินสองนะครับเขากินสองเราก็ แลกกันนะครับ แลกกันนะครับแลกกันนะครับ ปั๊บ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  หน้าขุนเรานะครับ ไปครับ มากินแล้วก็กินนะครับ ตอนนี้ก็เดินแบบมั่วๆนะครับขุนขึ้นมาแล้วนะครับ ขุนขึ้นก็ เขาไม่เอากับเรานะครับ เอาเรือออกได้ไหมครับ เอาเรือออกครับ เอาเรือมาต่อครับโอเคเกมครับกินเข้าไป กินเข้าไปนะครับ พอจังหวะนี้ก็ กินสองมั่งได้ไหมครับ ไปครับ กินเข้าไปครับ เสมอก็คือเสมอนะครับ กินลุกเข้าไปครับ นะครับ จังหวะนี้ก็ กลับมานะครับ กลับมานะครับ ลุกไปทีครับ ก็แลกหมัดกันนะครับ ตำแหน่งนี้ เดินขุนครับมาผูกนะครับ ค่อยๆขยับนะครับ เกมนี้ก็เป็นเม็ดสู้โคนนะครับ มีเบี้ยมากกว่า1ตัวแต่เป็นโพรงนะครับ โคนขึ้นมานะครับ น่าจะต้องใช้ ขุนมาก่อนครับเอาม้าตัวนู้นมาช่วยนะครับ เอามาต่อแล้วครับ ไปครับเอาม้ามาช่วยครับ เดินไม่ดีขุนจนได้นะครับเนี่ย นะครับ ตอนนี้ขุนดำอยู่ตาอับนะครับ ก็ เกมนี้ครับ ผมไม่ได้จูงนางเข้าห้องนะครับ นางขึ้นมาหาเองนะครับ ก็อาจจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ สีดำน่าจะจบไม่สวยนะครับ ตาต่อไปนะครับ เป็นตาของสีดำเดินนะครับ เดินไปเดินมาเพิ่งจะเห็นนะครับ จังหวะนี้นะครับ สีดำมาต่อม้านะครับ เราไม่กินนะครับ ถอยหลัง น่าจะถอยหลังลุกจนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้นะครับไก่เก้าฟ้าขอแนะนำนะครับ ให้เดินม้านะครับ กลับมานะครับ ฮิรันม้วนแผ่นดินนะครับ มาที่งองู2นะครับ รุกนะครับ ก็จบเกมนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ